สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ มีอาการปวดไหล่ ไหล่มันก็ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วหัวเข่ามันก็บวม เดินก็ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ เวลาจะลุกจะนั่งทีก็เดินก็ลุกลำบาก แล้วก็เดินก็ไม่ค่อยสะดวก การทรงตัวก็ไม่ดี แล้วลูกชายคนเล็กเขาก็เลยไปเอาวิตามินแคลเซียมมาให้กิน กินเช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งก็กินมาประมาณ 4-5 ปี ไหล่มันดีขึ้น แต่หัวเข่ามันไม่มีอาการดีขึ้นมาเลย มันทั้งปวดทั้งบวม เสียการทรงตัวมาก ก็เดินไปก็กลัวจะหกล้ม ลูกชายเข้ามาเห็นเขาก็เลยเอาวิตามินตัวนี้นะคะ มาให้ลองทานดู ว่ากินแล้วจะเป็นยังไง กินไปได้สักประมาณ1อาทิตย์ มันก็ดีขึ้น จากเข่าที่บวม จากที่ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ มันก็ดีขึ้น การทรงตัวดีขึ้น การนอนหลับการพักผ่อนก็ดีขึ้น กินอาหารก็อร่อย แล้วก็พอได้กินมาอีกสัก1เดือน อาการมันก็ดีขึ้น การทรงตัวดีมาก หลังก็ไม่ค่อยเจ็บไปด้วย เพราะว่ามันหลังเจ็บอยู่ด้วย หัวเข่าก็เจ็บ หัวเข่าก็เลยไม่บวม ยุบมาเยอะมากแล้วเกือบจะเป็นปกติ ก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่ากินอาหารเสริมตัวนี้ มันดีมาก มีประโยชน์สำหรับผู้สูงวัย กินมาแล้วมันก็ดีได้ประมาณสัก 70-80% คนสูงวัยอย่างเรา ถ้าเรากินได้ขนาดนี้ แล้วร่างกายฟื้นมาขนาดนี้ ก็ถือว่าวิตามินตัวนี้มีประสิทธิภาพพอสมควร เพราะฉะนั้นผู้สูงวัยก็ต้องพยายามกิน แล้วก็ดูแลสุขภาพ เดินได้สะดวกสะดวกก็โอเคแล้วนะคะ แล้ววิตามินตัวนี้นะคะ กินง่ายมากค่ะ แค่บิด แล้วก็ดูดนะคะ แล้วก็แช่ไว้เย็นๆนะคะ เย็นๆกินโอ้โหมีความสุขมากค่ะ อร่อย และสดชื่นขึ้น โอ้สำคัญตรงที่หัวเข่าเราไม่เจ็บ หัวเข่าเราไม่บวม เดินได้สะดวกสะดวกเนี่ย แล้วก็ทำอีกอย่างหนึ่งให้ทำข้อเท้าก็ดีไปด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนทำให้กระดูกดีไปด้วยหมดทุกข้อเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ สดชื่นค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.